สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพับปลาตะเพียนกันค่ะ พับไม่ยากนะคะ ไปดูกันเลย เราใช้กระดาษสี่เหลี่ยมรูปทรงจัตุรัสนะคะ ในการพับปลาตะเพียนของเรานะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะ พับครึ่งนะคะ ทุกมุมนะคะ ทั้งหมด4มุมนะ พับตามไปเลยนะคะ เมื่อได้กระดาษแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพับครึ่งนะคะ แบบนี้นะ ครึ่งอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะ เมื่อเราได้กระดาษแบบครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพับมุมทั้ง4มุมนะคะ เข้าไปนะคะ แบบนี้นะคะ พับตามไปเลยนะ ค่ะ เมื่อเราได้4มุมแบบนี้นะคะ คลี่กระดาษออกมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ พับแบบนี้นะ พับตามกันไปเลยนะคะ เหมือนพับครึ่งนะคะ แล้วก็ พับให้มันมีแหลมออกมาแบบนี้นะคะ พับในลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกมุมนะคะ เมื่อเราพับเสร็จนะคะ จะออกมาในรูปแบบของดาวกระจายคล้ายๆแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เอามุมด้านล่างนะคะ ขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาตรงนี้นะคะ จะได้ลักษณะกระดาษในรูปแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็พับกระดาษทางด้านขวามือนะคะ ขึ้นไป1แล้วก็พับลงมานะคะ พับตามไปเลยนะคะ ด้านบนนะคะก็พับตามไปนะคะ พับลงมานะคะ แล้วก็พับขึ้นไปแบบนี้ นี่นะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำส่วนด้านหน้านะคะ นี่นะคะ พับกระดาษแบบนี้นะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะคะ โอเค เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็พลิกด้านกลับนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เป็นปลาตะเพียนที่พับจากกระดาษนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตาใส่ปากให้กับปลาตะเพียนของเราค่ะ มาใส่ตากับปากนะคะ เราใช้ปากกาสีดำนะคะวาดนะคะ หรือใครจะมีเป็นลูกตาที่เป็นสำเร็จรูปก็เอามาทำได้นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้เป็นปลาตะเพียนน่ารักน่ารักนะคะ เป็นสื่อการสอน เอาไว้เล่นกับลูกๆนะคะ สามารถทำได้หมดเลยนะคะ ค่ะ นั้นวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง iamautotv ด้วยนะคะ วันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องออโต้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ชวนเพื่อนๆมากดติดตามน้องออโต้เยอะๆนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ